จับตาการโอนเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวทั่วประเทศล่าสุดเคาะอนุมัติจ่ายสำหรับเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรสูงสุดถึงไร่ละ 2,000 บาท อัปเดตข่าวสารประจำวัน ติดตามความคืบหน้าการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปังและนาปี ปีการผลิต 2568/2569 สืบเนื่องจากวันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมา ทางด้านคณะกรรมการได้เปิดให้มีการขึ้นทะเบียนเกษตรกรสำหรับผู้ปลูกข้าวนาปัง ปีการผลิต 2568/2569 หลายท่านก็ดำเนินการไปแล้วนะคะ อยู่ระหว่างการรอโอนจากทางด้านรัฐบาล ณ ปัจจุบันนี้ทางด้านรัฐบาลเองก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบรายชื่อผู้ที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรสำเร็จ ดังนั้นการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปังในอัตราไร่ละ 1,000 บาท สูงสุดไม่เกิน 10 ไร่จ่ายอยู่ที่ 10,000 บาท ยังคงดำเนินการต่อเนื่องนะคะ เนื่องจากเมื่อวันที่ 17 มิถุนายน 2568 ทางด้านนายพิชัยนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงการจ่ายเงินอนุมัติในส่วนนี้ว่ายังคงเดินหน้าต่อ และที่สำคัญนะคะ เกษตรกรท่านไหนที่ได้ดำเนินการในเรื่องของข้าวนาปี ในการเพาะปลูกประจำปี 2568/69 ดำเนินการและเสร็จ ก็สามารถดำเนินการขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี ประจำปี 2568/69 สำหรับการจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปีในเรื่องของค่าเก็บเกี่ยว ปีนี้คาดการณ์ว่าจะช่วยเหลือสูงสุดถึงไร่ละ 2,000 บาท ก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆนะคะ ในการจ่ายเงินช่วยเหลือครั้งนี้ และที่สำคัญจะพยายามดำเนินการให้แล้วเสร็จก่อนเดือนตุลาคมปี 2568 ที่จะถึงนี้ วันนี้นะคะเราก็เลยจะพาคุณผู้ชมนะคะไปจับตาดูการโอนเงินเหนือกลางอีสานใต้ธกส.จะดำเนินการโอนในส่วนของภาคไหนก่อนสำหรับดำเนินการโอนเงินนะคะ เราก็จะรอเรื่องของการพิจารณาเคาะโอนจากครม.หากผ่านเรื่องไปยังครม.แล้วเสร็จนะคะ ทางด้านธกส.ก็จะดำเนินการโอนเงินให้กับพี่น้องประชาชน ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านเลย ในการรับเงินในครั้งนี้นะคะ จะรับเป็นเงินสดค่ะ รับเป็นเงินสดโอนตรงเข้าบัญชีธนาคาร เป็นบัญชีของธกส.นะคะ หากท่านไหนที่มีบัญชีอยู่แล้วไม่มีการเคลื่อนไหวให้ดำเนินการแก้ไขโดยด่วน และหากท่านไหนนะคะ ที่ดำเนินการขึ้นทะเบียนเกษตรไว้แล้ว ก็ขอให้ท่านนะคะ ตรวจสอบทะเบียนเกษตรกรของท่านด้วย ว่าได้ดำเนินการขึ้นทะเบียนสำเร็จหรือไม่ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นข้าวนาปีหรือข้าวนาปังนะคะ ทุกขั้นตอนจะได้รับเงินก็ต่อเมื่อท่านขึ้นทะเบียนเกษตรกรสำเร็จแล้วเท่านั้น หากทะเบียนเกษตรกรของท่านติดขัดในส่วนไหน หรือข้อมูลยังไม่ครบถ้วน ก็จะไม่สามารถรับเงินในการช่วยเหลือเยียวยาในครั้งนี้ สำหรับวัตถุประสงค์ในการช่วยเหลือเยียวยาไม่ว่าจะเป็นข้าวนาปีหรือข้าวนาปัง ก็จะเป็นการจ่ายเงินชดเชยให้กับเกษตรกร เนื่องจากราคาข้าวที่ค่อนข้างตกต่ำในปีนี้ และที่สำคัญนะคะ พี่น้องหลายท่านนะคะ มีการเพาะปลูกข้าวอาจจะไม่ตรงตามที่ท้องตลาดต้องการ ดังนั้นหากได้ส่วนนี้นะคะ เป็นต้นทุนสำคัญก็จะสามารถจัดสรรนะคะ ปลูกพืชข้าวนะคะ หรือผลผลิตอย่างอื่นเพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาด เพื่อลดปัญหาราคาข้าวที่ตกต่ำ และที่สำคัญนะคะ ในการช่วยเหลือของเกษตรกรชาวนาไทย รัฐบาลมุ่งเน้นว่าต้องการให้พี่น้องเกษตรกรชาวนามีต้นทุนที่สำคัญ จะได้เป็นต้นทุนหลักในการผลิตข้าวออกสู่ท้องตลาด ดังนั้นนะคะ การโอนเงินก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญมากๆ เราก็เลยจะลองดูนะคะ ปฏิทินการจ่ายเงินจากทางด้านรัฐบาล อยู่ระหว่างการพิจารณานะคะ รายชื่อของผู้ที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรสำเร็จ หากครบถ้วนแล้วนะคะ ก็จะดำเนินการเสนอไปยังครม.เพื่ออนุมัติจ่ายให้กับพี่น้องประชาชน หากไม่อยากพลาดข่าวสารในทุกๆวันอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ สำหรับวันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ